สวัสดีครับ เอฟ ซี ทุกท่านทุกคนเพื่อนๆและลูกหลานที่นิยมสะสมพระสมเด็จวัดระฆัง คลิปนี้พ่อใหญ่หมอลำ สำราญ พลอยหินก็ได้อาราธนา พระสมเด็จ วัดระฆัง รุ่นร้อยแปดปี ทรงเจดีย์นะครับ มีหู จรดบ่านะฮะ ดูเอานะครับ องค์นี้ผมบูชามาจากวัดโดยตรง ตั้งแต่ปี สองพันห้าร้อยสามสิบ ประมาณนี้นะฮะ ผมบูชามา เพราะว่ารุ่น พิมพ์ใหญ่ พิมพ์นิยมร้อยแปดปีหมดจากทางวัดไปเหลือแต่ พิมพ์ รุ่นนี้ ที่พอเหลือได้เช่าได้บูชา ผมก็เลยเอา บูชามาองค์หนึ่งครับ ก็เนื้อหามวลสารหลังจากทำ สร้างสมเด็จ ยอ สมเด็จ ครบรอบ ร้อยปีขององค์สมเด็จพุทธาจารย์โตแล้ว มวลสารที่เหลือ ก็เก็บไว้มาสร้างอีก ปี สองพัน ห้าร้อยยี่สิบสาม หลังจากสร้าง สมเด็จร้อยแปดปี ผ่านไปนะฮะ ก็เลยมาสร้าง รุ่นนี้ขึ้นมาอีกทางวัด ร้อยแปดปีวัดระฆังนะครับ องค์นี้จะเป็นทรงเจดีย์นะครับ ทรงเจดีย์ พิมพ์ใหญ่ทรงเจดีย์นะครับ ดูเอานะครับ เนื้อ ก็จะอย่างนี้นะ ด้านข้างนะฮะ ด้านข้างประกอบกับด้านสามเหลี่ยมสามมุมไปเลยฮะ จะได้เห็นองค์พระจะได้เห็น ผ้าสังฆาคมผ้าสังฆาตรงหัวไหล่นี่จะคมกริบเลยนะฮะ ดูเอาสิครับ จะมองเห็นคมๆนะฮะ ดูเอานะครับ ของแท้นะครับเพราะว่าผมบูชามา ด้วยตัวเองจากวัดระฆังโฆสิตารามสมัยผมอายุยี่สิบสอง ยี่สิบสามประมาณนี้นะฮะ ตอนนี้ก็อายุหกสิบเอ็ดปี ย่างแล้ว ก็อยากจะเอามา ลงไลฟ์ไว้ให้ลูกหลานได้ดูนะฮะ ของแท้มันจะเป็นยังไง นะฮะ เพราะว่ารุ่น นิยม พวกเซียนท่านก็ เก็บไปไว้ รอปล่อยออก โฆษณาองค์ละ หลักหมื่นต้นหลักหมื่นกลางหลัก จนถึงหลักแสนเพราะว่า เขาเก็บไว้เยอะอะฮะผมไม่มีเยอะหรอกผมไม่ปล่อยหรอกครับเพียงแต่ว่าผมจะเอามาให้ดูว่า รุ่นนี้จะมีพิมพ์นี้ด้วยนะครับ ต่อไปหาไม่มีนะครับรุ่นนี้ก็จะหายากขึ้นเพราะว่า เขาสะสมไว้ไม่ออกมาให้ เอฟ ซี ได้ดูได้ชมนะครับเพราะว่า รุ่นร้อยปีกับรุ่นร้อยแปดปีจะเป็นรุ่นที่สำคัญจะมีเนื้อหามวลสาร ของสมเด็จเก่าๆไว้เยอะนะครับ ดูเอานะครับ หูทั้งสองข้างเนี่ยด้านด้าน ด้านซ้ายมือขององค์พระจะยาวสูงกว่านะครับด้านขวามือถ้าถ้าเป็น ทางเราดูก็จะเป็นด้านซ้ายมือเราดูจะ หูจะรู้สึกว่าจะต่ำๆกว่านะฮะ ใบหูจะรู้ว่า ต่ำกว่าด้าน ด้านขวามือท่านผู้ชมนะครับ ด้านขวามือจะเป็นคล้ายๆ เป็น วง เป็นวงนะครับหูจะเป็นรูปเป็นวง ดูเอานะครับ เนื้อหาสาระเนื้อมวลสารต่างๆอยู่ในเนื้อพระ รุ่นร้อยแปดปี นี่นะฮะ จะ เหมือนกันทุกพิมพ์นะครับเพราะว่าเป็นเนื้อของรุ่นเดียวกันนะฮะ เนื้อหามวลสารต่างๆอยู่ในองค์พระจะเหมือนกันกับพิมพ์นิยมไม่พิมพ์นิยมอะไรก็จะเหมือนกันหมดแหละครับแต่ ความศักดิ์สิทธิ์ก็เหมือนกันนะครับเสก และอธิษฐานจิตจากพระอาจารย์ทุกท่านทุกองค์ที่มาร่วมปลุกเสกก็มีแต่คณาจารย์ดังๆนะฮะ ที่มีชื่อเสียงนะครับ มันก็ต้องขลังไปหมดทุกอันทุกองค์นะครับ เอฟ ซี คลิปนี้ก็ขอให้ เอฟ ซี มีความสุขความเจริญขออำนาจบารมีแห่งองค์สมเด็จพระชินสีห์สัมมาสัมพุทธเจ้า หรือว่าสมเด็จ บารมีของสมเด็จพุทธาจารย์โตพรหมรังสี จงดลบันดาลให้แก่ท่านผู้ชมผู้ติดตามจงมีแต่ความสุขความเจริญ ตลอดไป อายุวันโนสุขังพลังสวัสดีครับ